ไม่หมุนนะครับ มันหมุนเป็นบางจังหวะนะครับ แล้วมันฝืดมาก ก็มาเจอปัญหากันอีกแล้วนะครับ เราไม่สามารถถอดเสื้อตัวที่ครอบโรตารี่ของ Suzuki a80 ออกได้นะครับ มันต้องแผ่นตัวนี้นะครับ เหล็กแผ่นตัวนี้สร้างเครื่องมือพิเศษเพื่อที่จะดูด ก็เลยเปลี่ยนมาใช้วาล์วนะครับ นี่ผมใช้ก้านวาล์วมาเอาใบวาล์วมันมาตัดเหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ นี่มันเข้ามาเท่ากันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เท่าเราเคาะแต่งนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับเพื่อนๆ ตรงจุด สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านแล้วก็ FC นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาดูอะไหล่เครื่องที่ FC ส่งมานะครับ เครื่องตัวนี้ก็ส่งมาหลายเดือนแล้วนะครับ เพิ่งถึงคิวทำนะครับ เนื่องจากว่าติดคันก่อนหน้านี้ มีปัญหาเราก็ต้องแก้ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเครื่องอะไรนะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง Suzuki นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Suzuki เป็น A80 ไม่ A80 ก็ A100 นะครับ มันก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดที่เสื้ออีกทีตอนผ่าครับ อ๋อ น่าจะเป็น A80 นะครับ มองเห็นรหัสแล้วนะครับ เป็น A80 นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาผ่าดูกันนะครับว่า มีปัญหาเรื่องระบบเกียร์นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ยังจะมีเครื่อง DT 100 อีก เดี๋ยวเราก็จะมาผ่านะครับ มี DT 100 แล้วก็เดี๋ยวจะมี C อีกนะครับ เป็น C90 นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมจะทยอยผ่าให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ทีละเครื่องกันนะครับ วันนี้เอา A80 ตัวนี้ก่อนนะครับ ถอดสายปั๊ม 2T ออกจากเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะยกปั๊มออกนะครับ ไม่งั้นสายมันจะหักนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับน็อตยึดปั๊มก็มีอยู่2ตัวนะครับ
โอเคออกมาแล้วนะครับ
คลายน็อตยึดแข้งกลางออกก่อนนะครับคลายออกให้รอบเลยนะครับแต่ยังไม่ต้องเอาออกนะครับไว้เราไปถอดชุดคลัตช์ออกก่อนค่อยเอาออกนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับเราจะต้องแกะออกก่อนนะครับมันจะมีน็อตตัวหนึ่งนะครับที่ล็อกไว้เพราะว่าถ้าเราไม่แกะตัวนี้ออกกระปุกเกียร์มันจะแกะไม่ออกนะครับมาแกะตอนหลังจะแกะลำบากนะครับ ก็ถอดคาร์บูเรเตอร์ออกนะครับใต้คาร์บูเรเตอร์นะครับก็จะมีสายปั๊ม 2T นะครับต้องแกะออกด้วยนะครับก่อนที่จะ เปิดฝาครอบคลัตช์นะครับ แล้วก็คลายน็อตออกให้หมดนะครับคลายออกให้รอบเลยแล้วก็ตรงข้างๆคาบูก็จะมีน็อตอยู่อีก2ตัวนะครับ สภาพน็อตเฟืองขับนะครับตอกมาหัวเยินเลยนะครับเราต้องสกัดเอาออกก่อนนะครับ เมื่อเอาออกได้แล้วนะครับถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็ต้องเจียแต่งให้เหมือนเดิมนะครับ สปริงยึดคลัตช์นี่ก็เหมือนกันนะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการดึงออกนะครับรุ่นนี้จะไม่ใช้น็อตนะครับใช้สปริงเกี่ยวขัดไว้นะครับไป ดูวิธีการทำเครื่องมือพิเศษได้ในช่องช่างปุ๋ย DIY นะครับผ้าคลัตช์เราก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ น็อตยึดชามคลัตช์นะครับเราก็ต้องสกัดออกเหมือนกันนะครับตัวนี้ตอกมาเยินเหมือนกันนะครับ ชามคลัตช์ก็ปกตินะครับยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาเฟืองขับออกก่อนนะครับแล้วก็แกะสปริงคันสตาร์ทออกนะครับ ต่อมาเราก็จะต้อง เอาคันเกียร์ออกนะครับนี่นะครับคันเกียร์ออกแกนคันเกียร์ออกนะครับ เสื้อโรตารี่ตัวนี้มัน ที่เราดูนะครับมันเหมือนมันอัดลงไปเฉยๆนะครับมันไม่มีอุปกรณ์อะไรเราเลยนะครับแล้วมันจะมีน็อตตัวนี้น่าจะสำหรับดูดมันขึ้นมานะครับเดี๋ยว ก็ต้องสร้างเครื่องมือพิเศษนะครับเพื่อที่จะดูดตัว เสื้อโรตารี่นี้ออกมานะครับก็เดี๋ยวผมไปสร้างเครื่องมือพิเศษมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาดูวิธีการดูดนะครับแล้วก็ไปติดตามชมการทำเครื่องมือพิเศษได้ในช่องช่างปุ๋ย DIY นะครับก็นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมก็เอาน็อตของเดิมมันนี่แหละที่มันยึดฝานี่มาอยู่แล้วนะครับเป็นน็อต เบอร์ 8นะครับ ก็เป็นเครื่องมือง่ายๆครับมันเครื่องมือง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายครับเป็นเครื่องมือดูดธรรมดา เอาขันได้เลยนะครับ ขันเร่งไปเรื่อยๆนะครับเราดูด้วยนะครับว่า มัน ขึ้นมาเท่ากันหรือเปล่านะครับถ้าไม่เท่าเราเคาะแต่งนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับเพื่อนๆ ตรงจุดนี้ นี่ โอเคนี่เสร็จเรียบร้อย ออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผ่นโรตารี่กันนะครับนี่ นะครับ โอเค แผ่นโรตารี่นี้ก่อนถอดก็ ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาจะ ต้อง เอามุมไหนนะครับ หรือไม่งั้นก็ ใช้ นี่นะครับ mark ไว้นะครับ mark ไว้เลย เป็นสี mark ไว้เลยนะครับเพื่อที่ เวลาเราประกอบเราจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับตรงจุดนี้ แล้วเราก็ดึงขึ้นมันออกมาเลยนะครับออกมาเลย โอเค แล้วก็คราวนี้เราก็จะสามารถแยกแข้งออกมาได้แล้วนะครับ โอเค ก็ พาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูชุดเกียร์นะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ จากการที่ผมได้ทดลองเข้าเกียร์ดูนะครับ ผมสรุปว่ามันน่าจะเกิดจากกระปุกเกียร์มันฝืดหรือมันเป็นสนิมนะครับ เพราะรู้สึกว่ากระปุกเกียร์มันจะไม่หมุนนะครับ มันหมุนเป็นบางจังหวะนะครับ แล้วมันฝืดมากก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะรื้อกระปุกเกียร์เอาเฟืองเกียร์ออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะฝืดจริงไหมนะครับ สลักนี่ก็มี5ตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็ ดูเกียร์กันนะครับนี่เกียร์ก็จับดูก็ลื่นนะครับ มันน่าจะวิ่งเข้าได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ดูที่กระปุกเกียร์ดีกว่านะครับ ผม สงสัยที่กระปุกเกียร์มากกว่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วผมจะลองหมุนไปดูนะครับเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยบางทีเหมือนมันที มันขัดกันอยู่นะครับ มันขัดเพราะว่ามองดูแล้วเหมือนมันมีสนิมข้างในด้วยดูแล้วดูมันขัด เนี่ยมันมีคราบสนิมด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ บางทีมัน พอมันหมุนแล้วอีกตัวหนึ่งมันไม่หมุนตามมันก็มางัดกันนะครับเนี่ยอย่างบางทีจังหวะอย่างเงี้ยมันมางัดกันทำให้มันเกียร์มันเข้าไม่ได้นะครับผมว่ามันน่าจะ ค้างอยู่ที่กระปุกเกียร์นี่มากกว่านะครับ เพราะว่าดูจากเฟืองเกียร์แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ โอเคนะครับ ผมสรุปว่าเป็นที่กระปุกเกียร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าเฟืองเกียร์ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมก็ทำการขัดแก้ไขแล้ว เดี๋ยว ก็ค่อยมาดูกันต่อนะครับใน EP หน้าว่า มันจะเข้าเกียร์ได้ง่ายและก็ปกติหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอสรุปกันแล้วนะครับว่าปัญหา A80 คันนี้ที่เกียร์มีปัญหาก็น่าจะเกิดจากการที่รถมันไม่ค่อยได้ใช้มันจอดทิ้งไว้แล้วกระปุกเกียร์มันเป็นสนิมก็ทำให้มันฝืดเข้าเกียร์ไม่ได้มันแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการล้างขัดทำความสะอาด แล้วก็จะประกอบใหม่ แล้วก็จะไปทดสอบให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องช่างปุ๋ย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ